สวัสดีครับพี่ๆน้องโอเล่ จี เค นะครับผมลมหนาวมาแล้วครับดูดูลมนะครับผม ลมหนาวมาแล้วลมลมแรงมากเลยนะครับผม ลมนี้ก็ค่อนข้างจะแรงนะครับผมดูนะครับผม ดูยอดใบยอดต้นไม้นะครับผม ลมแรงมาก ลมหนาวมาแล้วนะครับต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมลมหนาวมาแล้วนะครับผม นี่คือลมหนาวนะครับผม นี่นะครับที่ทำงานเล่นะครับผม ที่ทำงานเล่นะครับนี่คือลมหนาว ลมหนาวกำลังพัดมาครับ ลมหนาวพัดมา อากาศเริ่มจะเย็นขึ้นนะครับผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะถ้าต่างประเทศก็น่าจะหิมะน่าจะตกแล้วนะครับผม ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมลมหนาวมาแล้วนะครับผม นี่ก็บึงนะครับผมที่ได้เคยเคยถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ รอบบึงประมาณโลกว่าๆเนาะ นี่นะครับผมลมหนาวมาแล้วนะครับผม ก็ ต้อนรับลมหนาวนะครับผมช่วงนี้ก็ต้อนรับลมหนาวก็ใครที่อยากมาเที่ยวที่สระบุรีมาเที่ยวได้นะครับผม ที่บนเขา สูงๆก็จะอากาศก็จะเย็นแล้วนะครับผมก็ น่าตั้งแคมป์นะครับผมใต้น่าตั้งแคมป์นะครับผมที่สระบุรีนะครับผม น่าตั้งแคมป์ลมนะครับผม ลมพัดเนาะ สวยงามนะครับผมสวย สวยงามดูบรรยากาศที่ทำงานก่อนนะครับผม บรรยากาศที่ทำงานลมค่อนข้างจะแรงนะครับผมลมค่อนข้างจะแรง ลมค่อนข้างจะแรงวันนี้นะครับดูบรรยากาศไปรอบๆเนาะ ดูบรรยากาศรอบๆลมแรงมากนะครับดูลมนะครับผม ดูลมนะครับผมลมแรงนะครับผม ดูเสียงลมไปก่อนนะครับผม จับกล้องแทบไม่ไหวนะครับผม ลมแรงมาก ลมแรง ดูบรรยากาศ เมื่อปีที่แล้วลมแรงกว่านี้นะครับผมที่ได้เคยมาถ่ายให้ดูนะครับผม ลมค่อนข้างจะแรงกว่านี้ ปีที่แล้วเนาะ ปีนี้ก็เบาๆนิดๆนะครับผม ก็มีคนมาออกกำลังกายบ้างลมค่อนข้างจะแรง ลมแรงอย่างนี้อันตรายนะครับผมเล่อยู่ฝ่ายป้องกันนะครับผมเพราะว่าอันตราย ถ้าเกิดมีเพลิงไหม้มาเอายากนะครับลมแบบนี้นะครับ ถ้าลมแบบนี้เอายากมากนะครับ ดูนะครับ ดูความสวยงาม ไปเรื่อยๆเนาะ สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับผม ดูความสวยงาม ของที่ทำงานของเล่นะครับผม บรรยากาศ สวยๆนะครับ โอ้ลมพัดลมแรงนะครับเอาเอามันเอาไม่อยู่นะครับผมโทรศัพท์นะครับผม จะมีแกว่งๆว่างนะครับผมเพราะว่าเพราะลมมันแรงนะครับผม ลมแรงมาก ลมแรงมาก ลมแรงนะครับผม ดูนะครับลมแรงแรงนะครับผม ดูความสวยงามและก็ดูลมนะครับผมลมแรงมากนะครับผม บรรยากาศดีๆนะวันนี้อากาศดีนะครับลมแรง บรรยากาศดีลมแรง ดู ดูลมดูสภาพที่ทำงานนะครับ ดูลม ฝากกดไลค์กดติดตามให้โอเล่ จี เค ด้วยนะครับผม มาชมหน้าหนาวกันเนาะ สวัสดีครับผม